สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมนะครับเนาะแซ่บไปทั่วครัวไทยบ้านครับผมหาสาระยืนยังเซครับยืนบ่เที่ยงนี่แหละครับมื้อนี้มีหนึ่งเมนูครับต้มปลาคอใบมะขามอ่อนครับผมเด็ดๆครับพี่น้อง ติดตามครับ นี่แหละครับผมนี่ก็คือไอ้เครื่องนะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็น นี่ครับปลาคอปลาคอที่เฮาได้ทำการถอดเกล็ดสับเป็นตอนเรียบร้อยครับเนาะเป็นชิ้นเป็นตอนเรียบร้อยอันนี้กับใบมะขามอ่อนนะครับเนาะ นี่ครับ ใบมะขามอ่อนๆเลยครับ นี่ก็ต้นหอมผักซีครับผม บะเขือเคี้ยอันนี้ครับบะเขือเคี้ยแล้วก็ บะขามนะครับเนาะ ขามส้มขามเปียกนี่แหละ <laughs> รสดีครับผม หอมพม่าหอมพเมอเนี่ยเขาว่าหอมแดงเขาว่าหอมแดงเนาะเขาว่าเป็นทั่วที่ทั่วแดน ใบมะกรูดครับตะไคร้สำนีครับผมอันนี้ครับพริกครับผมเด้อสีตำเนาะครับเนาะ สำนีครับติดตามครับผม แซ่บไปทั่วครัวไทยบ้านนะครับเด้อ แซ่บๆครับผมนี่มากินน้ำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับผมนี่น้ำกระเดือดได้ที่นะครับเนาะนี่ครัวหลังบ้านครับนี่แหละครัวแบบไทยบ้าน นี่น้ำเดือดได้ที่แล้วก็ นี่ครับ มะกรูดนะครับเนาะ เออบ่แม่นไอ้ตะไคร้ตะไคร้ <laughs> ใส่ลงไปครับนี่แล้วก็นี่ครับรสดี ไอ้ขนอขะเนอนี่เดี๋ยวแกะนะครับมือเดียวครับนี่ <laughs> นี่ครับปลาคอตัวใหญ่เลยตัวบ่ต้องมีอะไรครับตัวกำลังกินครับผมนี่แกะได้เรียบร้อยแล้วครับเนาะนี่ ใส่ลงไปครับขนอหนึ่งก้อนนะครับเนาะให้เดือดละลอกละลายปุ๊บก็ได้ที่ก็ ใส่ไปรดครับนี่ใบมะกรูด เซมไหนก็คือกันนั่นแหละ นี่ครับ ได้ที่เดี๋ยวพริกก็ได้ที่แล้วก็จะเอาพริกใส่นะครับเนาะ นี่ นี่นะครับนี่ก็ตำเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเนาะนี่ ต้นหอมก็ใส่ไปรดนี่ครับนี่คือสูตรแซ่บไปทั่วครัวไทยบ้านนะครับเด้อนี่ <laughs> บ่ว่ากันเด้อครับนี่สูตรแซ่บๆครับผมนี่ นี่ครับ ใส่พริกลงไปครับผมเนี่ยเฮ้ยเฮ็ดบ่โดนนะครับเฮ็ดบ่โดน นี่ครับ ถ้ามันอันนี้จักหน่อยกับใส่ไปเลยครับปลานี่นี่น้ำเดือดได้ที่แล้วครับ ปลาน้ำลงไปครับนี่ นี่ครับอุ้ย จังครับพี่น้องโอ้ย แล้วก็เอาบะขามเปียกใส่ลงไปเลยครับนี่ บะขามเปียกใส่ลงไปเนาะ นี่ครับ มักสมหลายใส่หลายๆเด้อครับเด้อมักสมน้อยๆใส่น้อยๆ <laughs> กันว่าผู้ใดยันบ่ยันขี้แตกเพิ่นว่า นี่ครับใส่ซ้ำนี้ครับซ้ำก้อนเดียวก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวมันสิมีสมพวก บักเขียเคีย แล้วก็ไอ้ซุ้มใบประคามอ่อนอีกแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวมันสิออกมาผสมผสานกันเฮ้ยรับรองครับสูตรนี้เด็ดๆแซ่บๆครับผมติดตามครับ นี่นะครับนี่ก็ทำการ ได้ที่แล้วครับปลาก็สิเริ่มสุกแล้วครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาปลาเขียเคียใส่เนาะครับเนาะเขียสมนี่ครับนี่จานลงไปครับเนาะ นี่ครับให้ปลาเขียเคียเบยจังน้อยครับเนาะแล้วจะจังเอาใบมะขามอ่อนก็ใส่ครับ แล้วก็แซ่บรสครับบัดที่นี่อ๋ออันนี้คือปรุงได้ที่แล้วนะครับเด้อบ่ได้ทายขั้นตอนการปรุงนะครับฟ้าวฟ้าว <laughs> นี่ครับเครื่องปรุงก็อยู่ตรงถึงนี่ละนี่ บ่ได้ทายขั้นตอนการปรุงแล้วครับ ติดตาม ครับผมถ้ากินแล้วครับถ้ากิน <laughs> นี่ครับผม นี่ก็ได้ที่เรียบร้อยนะครับเนาะสี นี่ครับที่เด็ดของเราใบมะขามอ่อนครับผมนำลงไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวกบกรอบก้อนกรอบอืม นี่ครับมีผู้ซอยผู้ซอยครับมื้อนี้ อ่า นี่ครับ ใบมะขามได้ที่เลี้ยงๆจังหน่อยเฮาก็ แซ่บรสครับพี่น้องแซ่บครับหมูนี่ นี่ครับผมนี่ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับต้มปลาคอของเขาครับนี่ก็ นี่ครับแบบจังๆครับผมอันนี้ก็ขาดอันนี้คือเสร็จเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเนาะ ขาดต้นหอมผักชีครับใส่ลงไปครับนี่เฮ้ย แซ่บๆครับพี่น้อง มามาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันนะครับอ่าแซ่บๆครับผม <laughs> มันต้องแกะเอาจังหน่อยครับยำแรงแล้วแรงแล้วแกะเอาครับผม สวัสดี แซ่บๆครับ นี่ครับ จัดเต็มๆครับผม ปลาคอครับ ปลาคอน้าว่าสั่นเพิ่นว่าครับผม แต่อันนี้บ่แม่นปลาคอน้าเด้อครับเด้อปลาคออ่างไปวานมาครับแต่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ทายยามไปวานนะครับเนาะ บ่มีผู้ถือกล่องให้ครับ ยานมันเสีย <laughs> นี่ครับผม นี่ก็ เน้นๆครับปลาคอครับผม แซ่บๆครับมาเด้อครับเด้อ อืม อ่า จะแม่นหวานครับ เนี่ยปลาครับผมฮ้อนหึ่งฮ้อนหึ่งหวาน อ้ายแซ่บๆครับพี่น้อง นี่ครับ ลองจัดเต็มๆครับผม นี่ ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ ตอนปลาเน้นๆ เป่าจักหน่อยก่อนสั่นมันจีฮ้อนครับผม <laughs> เด็ดครับพี่น้องครับ รับรองเมนูนี้ เฮ็ดได้เบิดทุกคนครับผม มื้อนี้กะซ้ำนี้เด้อแม่พ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อ ไปก่อนครับ สิหาแนวเบรกแล้ว <laughs> ขอบคุณครับผม